ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K2 อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก TL by TSUYOI
ออกตัวแล้วหนึ่งค่ะบิ๊กต่ายออกลูกขึงขังจัดการแพทย์แถมเปิดช่องฟันอาญาหลังเคยโดนจี้สั่งให้โรงพยาบาลตำรวจส่งเวชระเบียนค่ะผบ.ตร.รับทราบมติแพทยสภาลงโทษหมอรักษาทักษิณค่ะสั่งสอบหากมีการพักใบอนุญาตต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่แพทย์ทันทีพร้อมชี้ช่องเอาผิดอาญาค่ะ ก่อนไปรับชมข่าวค่ะอย่าลืมกดติดตามช่องทางของเบียร์ค่ะที่ปรากฏอยู่ที่หน้าจอไว้ด้วยนะซึ่งเบียร์ก็จะมาเล่าข่าวนะสรุปประเด็นข่าวในรอบวันของทาง The Critics ค่ะที่เราได้นำเสนอในวันนั้นนะคะในช่องทางเหล่านี้นะไปติดตามกันเยอะๆค่ะกำลังเป็นประเด็นที่สังคมค่ะกำลังจับตามองเป็นอย่างมากค่ะนั่นก็คือวันที่ 8 พฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะคณะกรรมการแพทยสภาชุดใหญ่ได้แถลงผลสรุปการสอบสวนจริยธรรมแพทย์กรณีการพักรักษาตัวของนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีที่ชั้น 14 โรงพยาบาลตำรวจนะคะโดยมีมติลงโทษแพทย์ 3 คนค่ะก็คือตักเตือน 1 คนนะในกรณีประกอบวิชาชีพเวชกรรมที่ไม่ได้มาตรฐานแล้วก็ให้ข้อมูลและเอกสารทางการแพทย์อันไม่ตรงกับความเป็นจริงค่ะโดยล่าสุดค่ะทางด้านพลตำรวจเอกกิติรัตน์พันเพชรค่ะผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้กล่าวถึงกรณีที่แพทยสภามีมติลงโทษแพทย์ที่เกี่ยวข้องกับการรักษาตัวนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีค่ะที่โรงพยาบาลตำรวจนะชั้น 14 จำนวน 3 รายค่ะโดยมีรายงานว่า 2 ใน 3 ของแพทย์ที่ถูกลงโทษเป็นแพทย์จากโรงพยาบาลตำรวจว่าได้รับเรื่องดังกล่าวจากทางสื่อมวลชนเท่านั้นแต่ยังไม่ได้รับเอกสารอย่างเป็นทางการแต่ว่าได้สั่งการให้กองวินัยเตรียมพร้อมตรวจสอบข้อเท็จจริงหากมีการแจ้งเรื่องมาเป็นทางการนะคะโดยตามขั้นตอนปฏิบัติของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเมื่อมีการแจ้งเรื่องเข้ามายังฝ่ายวินัยจะต้องมีการตรวจสอบข้อเท็จจริงแม้ขณะนี้ยังไม่มีการแจ้งเข้ามาอย่างเป็นทางการแต่ก็ได้ให้ทางกองวินัยรับทราบแล้วก็เตรียมพร้อมในการเสนอความเห็นแล้วค่ะโดยหากเป็นแพทย์ตำรวจที่ถูกพักใบอนุญาตประกอบวิชาชีพเวชกรรมนั้นในส่วนของวิชาชีพแพทย์จะต้องหยุดปฏิบัติงานด้านการรักษาพยาบาลทันทีและอาจมีการระงับค่าตอบแทนพิเศษสำหรับตำแหน่งในวิชาชีพนั้นๆส่วนในด้านวินัยตำรวจค่ะจะต้องมีการพิจารณาต่อว่ามีความผิดทางวินัยในข้อใดบ้างตามพระราชบัญญัติตำรวจแห่งชาติและกฎคณะกรรมการข้าราชการตำรวจหรือว่ากตร.ว่าด้วยการบริหารวินัยนะคะซึ่งพลตำรวจเอกกิติรัตน์ก็ยืนยันนะบอกว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติไม่นิ่งเฉยต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อมีการพักใบอนุญาตจะต้องมีการหยุดปฏิบัติหน้าที่ทางการแพทย์ทันทีแต่ในฐานะที่เป็นข้าราชการตำรวจหากมีการกระทำผิดวินัยอย่างใดอย่างหนึ่งจะต้องมีการตรวจสอบนะส่วนประเด็นว่าจะมีการดำเนินคดีอาญาหรือไม่นั้นเนี่ยจะต้องมีการร้องทุกข์กล่าวโทษเข้ามาจึงจะสามารถดำเนินการได้ค่ะแต่ในส่วนของเรื่องของวินัยนั้นเนี่ยจะต้องพิจารณาตามกฎหมายที่เกี่ยวข้องค่ะซึ่งก็บอกว่าไม่ได้รู้สึกหนักใจในเรื่องนี้ค่ะเนื่องจากเป็นกระบวนการที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์ได้ส่งตัวนายทักษิณมารักษาที่โรงพยาบาลตำรวจซึ่งโรงพยาบาลตำรวจก็ต้องปฏิบัติไปตามหน้าที่อย่างไรก็ตามค่ะเมื่อแพทยสภามีผล การพิจารณาออกมาเช่นนี้ก็จะต้องนำผลดังกล่าวค่ะมาประกอบการพิจารณาดำเนินการต่อไปค่ะทั้งนี้ค่ะจากการสืบค้นข้อมูลของทีมข่าว The Critics ค่ะก็พบว่าก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ 4 พฤศจิกายน ปี 2567 ค่ะพลตำรวจเอกกิติรัตน์เคยกล่าวว่าตนเองทราบเรื่องว่ามีหน่วยงานหรือองค์กรอิสระได้มีการติดต่อขอข้อมูลการรักษาตัวของนายทักษิณจากโรงพยาบาลตำรวจแล้วแต่การบริหารราชการถึงแม้ตนเองจะกำกับดูแลโรงพยาบาลตำรวจแต่อำนาจสิทธิ์ขาดขึ้นอยู่กับคณะกรรมการของโรงพยาบาลตำรวจที่จะต้องพิจารณาคำร้องขอว่าสามารถให้ได้หรือไม่ค่ะขึ้นอยู่กับการพิจารณาของคณะกรรมการหากเห็นว่ากระทบสิทธิส่วนบุคคลของผู้ป่วยไม่ให้ก็ได้นะอยู่ที่คณะกรรมการจะพิจารณาค่ะดังนั้นเรื่องดังกล่าวค่ะจะต้องสอบถามจากโรงพยาบาลตำรวจเท่านั้นโดยยืนยันว่าไม่ต้องขอความเห็นจากผบ.ตร.ส่วนเรื่องดังกล่าวค่ะจะมีนัยยะอะไรหรือไม่นะคะตนไม่ทราบว่ามีนัยยะหรือไม่แต่ก็ได้กำชับให้ปฏิบัติตามกฎหมายและระเบียบที่เกี่ยวข้องค่ะต่อมาวันที่ 29 มกราคม 2568 ค่ะหลังจากที่ทางด้านของพลตำรวจเอกกิติรัตน์ออกมาระบุหลังเข้าให้ข้อมูลกับสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือว่าปปช.นะซึ่งได้ให้ข้อมูลว่าถ้าโรงพยาบาลตำรวจไม่ส่งเวชระเบียนการรักษานายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีให้กับปปช.โรงพยาบาลตำรวจอาจถูกฟ้องได้นะโดยกล่าวว่าเป็นเรื่องที่ต้องปฏิบัติตามกฎหมายระเบียบที่เกี่ยวข้องว่าเรื่องนี้เป็นกรณีที่เกิดขึ้นมานานแล้วไม่บอกว่ายุคไหนแต่เมื่อผมเป็นผบ.ตร.เรื่องนี้เป็นเรื่องประเด็นที่เกี่ยวข้องนะตนได้บอกไปแล้วว่าทุกสิ่งทุกอย่างเป็นอำนาจหน้าที่ของแพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจนะที่จะพิจารณาในรูปคณะกรรมการและต้องเป็นไปตามกฎหมายและระเบียบด้วยค่ะซึ่งหนังสือที่มีการยื่นมาค่ะตนได้มีการสั่งการไปแล้วปปช.ก็ได้มีหนังสือมาตนก็ได้สั่งการไปที่แพทย์ใหญ่นะให้ดำเนินการไปตามระเบียบที่เกี่ยวข้องอย่างเคร่งครัดค่ะได้สั่งการไปแล้วนะโดยทางด้านผู้สื่อข่าวค่ะก็ถามว่าทางโรงพยาบาลตำรวจได้มีการส่งเวชระเบียนไปให้ปปช.แล้วหรือยังนะพลตำรวจเอกกิติรัตน์ก็กล่าวว่ายังไม่ได้รับรายงานแต่แพทย์ใหญ่ต้องปฏิบัติตามกฎหมายระเบียบที่เกี่ยวข้องค่ะและเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยค่ะเพื่อได้นำข่าวสารและก็สาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและก็ประเทศชาติสามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏได้เลยค่ะ หากคุณคือคนไทยคนหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยกับการมีคาสิโนถูกกฎหมายในประเทศไทย
กรุณาร่วมกันส่งเสียงผ่านรัฐบาลและรัฐสภาเพื่อแสดงจุดยืนว่าเราไม่เอาคาสิโน
ตามเนื้อหาของแคมเปญเราไม่เอาคาสิโนของมูลนิธิรณรงค์หยุดพนันตามลิงก์นี้ได้เลยค่ะ